สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ทาง GodMovie Channel ได้นำซีรีส์เกาหลีของทาง Netflix มานำเสนอนะครับ สำหรับซีรีส์เรื่องนี้มีชื่อว่า วินเซนโซ วินเซนโซ ทนายมาเฟีย เป็นซีรีส์ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ตอนที่ สิบสาม สำหรับเนื้อเรื่องนะครับ โจจี้ปืนไปที่วินเซนโซ และบอกให้อยู่นิ่งๆ เขาบอกวินเซนโซว่าเขามาหาทองแค่แท่งหนึ่งเท่านั้น เมื่อโจหยิบทองที่มีสัญลักษณ์บางอย่าง เขาเตือนว่าอย่าขยับ ไม่อย่างนั้นเขายิงแน่ๆ และจะไม่ทำร้ายคุณ วินเซนโซจึงบอกว่ามาหาไฟกิโยตินใช่ไหม และคิดว่ามีไฟนั้นจริงๆเหรอ โจนิ่งสักครู่หนึ่ง และมองไปที่ทองแท่งที่หยิบมา ทันใดนั้น วินเซนโซคว้าปืนของโจ ทั้งสองจึงเกิดการต่อสู้กัน สุดท้าย วินเซนโซสามารถเอาชนะโจได้ เขาจึงถามว่าโจคือใครกันแน่ โจจึงบอกว่าเขาคือหน่วยข่าวกรอง วินเซนโซจึงถามว่ายังไม่รายงานทางหน่วยใช่ไหม เพราะถ้ารายงานแล้วต้องมีเจ้าหน้าที่คนอื่นมาอีกแน่ๆ โจจึงเงียบไม่พูดอะไร ทางด้านผู้เช่าตึกที่นั่งในรถทัวร์กำลังไปทริปน้ำพุร้อน ทั้งหมดเริ่มสงสัยในตัววินเซนโซที่อยู่ดีๆให้ทิปกับผู้เช่ามาทั้งหมด พักจึงพูดขึ้นมาว่ามันก็แปลกๆนะที่ให้เงิน ยี่สิบ ล้านวอนกับคนที่ถ่ายรูปสวย ทันใดนั้นผู้เช่าตึกทุกคนบอกให้หันรถกลับเพื่อกลับมายังตึกคึมกา เมื่อทั้งหมดถึงตึกต่างคนรีบแยกย้ายกันออกไปตามหาทอง ชายังจึงรีบโทรหาวินเซนโซให้รีบเก็บของเพราะผู้เช่ากลับมา เมื่อวินเซนโซรับสายเขาเรียกโจรีบจัดการของทั้งหมด โดยวินเซนโซได้โยนทองและเสื้อคลุมของโจลงตู้เซฟทั้งหมด และปิดตู้เซฟ ทันใดนั้นเจ้าของร้านซักรีด ครูสอนเปียโน ชายัง และเลขายูชานมาที่วัดนานยักษ์ วินเซนโซและโจจึงแกล้งเคารพพระพุทธรูป ทั้งหมดจึงออกไป โจจึงบอกวินเซนโซว่า วินเซนโซได้ทิ้งเครื่องสแกนม่านตาไปแล้ว และเขามีแค่เครื่องเดียวเท่านั้น เราต้องทุบตึกนี้เท่านั้น ถึงจะเปิดตู้เซฟได้ วินเซนโซจึงเซ็งมากที่เกิดเรื่องนี้ขึ้น หลังจากนั้น วินเซนโซจึงมาคุยกับชายังและเลขายูชาน เขาได้บอกทั้งสองว่า ตอนนี้พวกเขาไม่สามารถเปิดตู้เซฟได้แล้ว เพราะเครื่องสแกนม่านตามีเครื่องเดียว และอยู่ในตู้เซฟ ทั้งหมดจึงเสียใจกันมาก ทางด้านจุนวูที่ได้เข้ามาประมูลตึกบาเบล ซึ่งมีผู้มีอำนาจหลายคนต้องการชั้นในตึกบาเบล ทันใดนั้น อธิบดีหน่วยข่าวกรองเข้ามา และขอโทษที่มาสาย จุนวูจึงยินดีต้อนรับ และดำเนินการประมูลต่อ หลังจากเสร็จงาน จุนวูประชุมกับยองฮี ฮันซอ และซังฮุก ถึงเรื่องการประมูล ซังฮุกจึงบอกเรื่องไฟกิโยตินแก่จุนวู จุนวูจึงถามว่า ไฟนั้นมันร้ายแรงขนาดนั้นเลยเหรอ ซังฮุกตอบว่าเขาไม่รู้ แต่บาเบลต้องกระทบหนักแน่ๆ ถ้าไฟนี้ได้รับการเปิดเผย วันต่อมา วินเซนโซและชายังนั่งประชุมกับอินกุก ถึงข่าวการตายของประธานสหภาพแรงงาน ซึ่งตอนนี้กลุ่มแรงงานแย่งศพของประธานไป เพราะไม่อยากให้จัดพิธีศพขึ้น วินเซนโซถามว่าทำไมถึงไม่อยากให้จัดพิธีศพ อินกุ๊กตอบว่าเพราะการจัดพิธีศพนั้นจะสร้างความเชื่อมั่นและความมั่นใจให้กับคนในสหภาพและจะกลับมาต่อต้านบาเบลอีก วินเซนโซจึงบอกว่าเขาจะหาหลักฐานเพิ่มเติมมาให้ได้ด้วยวิธีของพวกเขา หลังจากนั้นวินเซนโซ ชายัง และเลขายูชานมาปรึกษากันว่าจะหาหลักฐานเพิ่มเติมได้ยังไง ชายังจึงเล่าถึงหัวหน้าทีมวิสัยทัศน์ของบาเบลที่มีความภักดีต่อบาเบลมากๆกับหัวหน้ากลุ่มแรงงานที่เพิ่งถูกบาเบลซื้อตัวไปและทรยศลูกน้อง วินเซนโซจึงวางแผนใช้สองคนนี้ในการหาหลักฐานเพิ่มเติม ทางด้านฮันซอได้นัดพบกับซังฮุก เขาโมโหมากที่ทำตามแผนการของซังฮุกแล้วจุนวูไม่ตาย ซังฮุกบอกว่าต่อไปนี้เราต้องทำตัวให้ไร้สาระเพื่อให้จุนวูวางใจว่าเราไม่เป็นอันตรายต่อจุนวู ฮันซอจึงนำแผนการนี้ไปใช้ ในคืนนั้นเองฮันซอจึงหาเรื่องกาดในผับจนถูกตำรวจจับตัวไป จนยองฮีมาจัดการให้ฮันซอจึงถูกปล่อยตัว วันต่อมาบาเบลจัดพิธีเปิดตัวประธานคนใหม่ของบาเบลซึ่งก็คือจางฮันซอกหรือจุนวูนั่นเอง ซึ่งก่อนเริ่มงาน ฮันซอกบอกว่าทำไมไปมีเรื่องก่อนงานเปิดตัว เขาจึงบอกว่าจะไม่เอาเรื่องที่โดนยิงเพราะฮันซอกต้องติดคุกแทนเขาถ้าเกิดคดีอะไรขึ้น เมื่อถึงพิธีเปิดตัว งานเป็นไปอย่างราบรื่นไม่มีปัญหา ทางด้านวินเซนโซ เขาได้นำเจ้าของร้านจำนำกีซุกเลขายูชานและชายังไปจับตัวหัวหน้ากลุ่มแรงงานบาเบลซึ่งพวกเขาสั่งให้หัวหน้ากลุ่มแรงงานโทรไปแบล็กเมล์หัวหน้าทีมวิสัยทัศน์ จนพวกเขาได้ข้อมูลมาชุดหนึ่งวินเซนโซและชายังจึงนำข้อมูลนี้มาให้อินกุกทำให้อินกุกนำข้อมูลชุดนี้ขอเข้าตรวจค้นทีมวิสัยทัศน์ได้ แต่วินเซนโซขอไว้อย่างหนึ่ง คือให้ทีมวิสัยทัศน์ไหวตัวทันก่อนการตรวจค้นเพราะเขาต้องการรู้ว่าฮันซอกเป็นคนสั่งการทุกอย่างจริงไหม อินกุกจึงทำตามแผนการ วันต่อมาอินกุกเรียกฮันซอกมาสอบสวน เรื่องสหภาพแรงงานบาเบลซึ่งมียองฮีตามมาด้วยอินกุกไม่ได้รีบร้อนอะไรเพราะทำตามแผนการของวินเซนโซ ทางด้านยองฮีเธอได้รับข้อความว่า ทีมวิสัยทัศน์ถูกตรวจสอบแต่ไหวตัวทัน สามารถทำลายข้อมูลทั้งหมดได้แต่วินเซนโซรู้ว่าเป็นแบบนี้เขาจึงดักรอพนักงานที่ถือเอกสารหนีออกมาวินเซนโซจึงจัดการแล้วเอาข้อมูลมา อินกุกที่รู้ว่าแผนการสำเร็จเขาจึงปล่อยตัวฮันซอกออกมา หลังจากนั้นวินเซนโซจึงนำข้อมูลที่ได้รับมาไปแบล็กเมล์หัวหน้ากลุ่มแรงงานจนหัวหน้ากลุ่มแรงงานนัดเจอกับหัวหน้าทีมวิสัยทัศน์ ในคืนนั้นเองฮันซอกมีสัมมนากับนักธุรกิจรุ่นใหม่ฮันซอกเล่าถึงรถไฟฟ้าที่ทางบาเบลกำลังวิจัยและเปิดคลิปผลงานที่บาเบลคิดค้น ทันใดนั้น คลิปได้ถ่ายทอดสด ตอนที่หัวหน้ากลุ่มแรงงานและหัวหน้าทีมวิสัยทัศน์นั่งทะเลาะกัน ถึงคำสั่งที่ได้รับมาจากฮันซอก ฮันซอกจึงมองไปที่ผู้คน พบชายังและวินเซนโซนั่งดูอยู่ วินเซนโซจึงบอกชายังว่า เขามีอะไรเซอร์ไพรส์ ทันใดนั้น เลือดหมูจำนวนมาก เทลงใส่ตัวฮันซอกท่วมตัว ซึ่งเป็นธรรมเนียมที่เมื่อมาเฟียอิตาลีได้บอสคนใหม่ จะทำการหยามฝ่ายตรงข้าม โดยการราดเลือดหมูใส่ ชายังจึงสะใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นมาก จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนที่ สิบสาม สำหรับความรู้สึกหลังรับชม เนื้อเรื่องสนุกมากครับ ฮันซอกหรือจุนวู น่าจะแค้นมากตอนท้ายเรื่อง และวินเซนโซแผนการสูงมากครับ ทำให้เรื่องราวสนุกมากๆ ใครชอบซีรีส์เกาหลีแนวมาเฟีย แนะนำเรื่องนี้ครับ สนุกมากๆ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ สามารถกดไลค์และกด Subscribe ทาง YouTube และทาง Facebook สามารถกดไลค์คลิปและกดไลค์เพจ GodMovie Channel เพื่อเป็นกำลังใจในการลงคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ